เอาอ้วนรีบไปไหนอะ
อ๋อพอดีได้ปกมะขามหลวงพ่อทิมมา
ไหนดูดิ เฮ้ยนี่มันหูขีดนี่
โหยสวย
เฮ้ย เอ็งไปซื้อใครมาวะ
อืมไม่ต้องถามหรอกผมไม่แบ่งเฮียหรอกเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย จะบอกว่าพระเก๊
อ้าวพี่อ้วน ไปไหนมาพี่
อ๋อพอดีได้ปกมะขามหลวงพ่อทิมมาเด
ดูไหนพี่ เฮ้ยพี่
โอ้ยไม่ต้องเฮยหรอกไม่แบ่งหรอกเก็บไว้ก่อน
อะไรวะจะบอกว่าพามันเก๊
เออเชฟ
ครับพี่
ไอ้อ้วนรีบไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮีย
เอ่อไอ้อ้วนนะให้ปกหูขีดเองดูป่ะ
ดูดิเฮีย
เองดูเป็นไง
ผมดูเก๊อะ
เฮียก็ดูเกมกันวะ
เอาให้เฮียดูก่อนเนี่ย
ใช่เฮียพยายามจะบอกมันมันก็บอกว่าไม่ขายไม่ขายอะไรไม่รู้
อืม
โอเคเฮียไปแล้ว
ครับเฮียสวัสดีครับ
พี่หนึ่ง
ครับอ้วน
ผมมะขามหลวงพ่อทิมหูขีด
อืม อ้วนซื้อใครมา
เนี่ยพี่ถามอีกคนละไม่ต้องถามหรอกพี่
ไม่ใช่ จะบอกว่ามันไม่แท้
เอาไม่แท้เหรอ
ไม่แท้เออเก๊
เอา อะไรวะ
เฮ้ยพี่เซ็งอะไรอ่ะ
อะไร
โดนบอกเก๊ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ยไม่น่าเลย
เอาอ้วน เองมานั่งอยู่ทำไมตรงนี้
อะไร
อย่าบอกนะว่าเองโดนปกเก๊ ยินดีด้วยนะ